ใครไปเจอแบบนี้สวยๆ หลักแสน สวัสดีผมเอสปากน้ำ วันนี้นำมาให้ดูพระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กมี2บล็อก บล็อก1และบล็อก2องค์นี้เป็นบล็อก1ราคาจะแพงกว่าบล็อก2พระมีลักษณะพิมพ์เป็นเอกลักษณ์มาก เป็นเนื้อผงสีขาว และมีการชุบบรอนซ์ด้านหลังจะเป็นยัน5และมีเขียนว่าหลวงปู่ทิมอยู่ด้านล่าง เนื้อพระละเอียดมาก องค์นี้พระไม่ได้ผ่านการใช้เลย สวยๆแบบนี้หลักแสน ซุ้มต่างๆคมชัด ด้านซ้ายมือเห็นชัดเลยครับ แต่ฝั่งขวากดไม่ค่อยติด แต่แบบนี้เดิมๆ ต้องจำสีของบรอนซ์ทองแบบนี้นะฮะ รายละเอียดต่างๆ คมชัดลึกมากๆนี่ฝั่งนี้กดตื้นๆ ก็เป็นธรรมชาติของพระผง เนื้อพระรุ่นนี้จะไม่เรียบตึงมาก จะมีรอยยับเป็นธรรมชาติมาก สังเกตใบหน้าจะมีร่องตาและใบหูคมชัด มาดูตรงบรอนซ์นะครับ เห็นไหมนี่มีความบางจุดก็หนา บางจุดก็บาง นี่เนื้อมีรอยแยกเป็นธรรมชาติค่อนข้างละเอียดเลย องค์พระก็มีมิติลึกชัดมาก ใต้ฐานมีกุมารทอง รายละเอียดค่อนข้างชัดเจน ลำตัวเส้นต่างๆ คมชัด ลองส่องไฟลงมาเราจะเห็นว่าบรอนทองมีความสวยงามมาก บรอนทองมีความเก่า ขอบขององค์พระตั้งขึ้นมาเป็นสัน เกิดจากการกดบล็อกพิมพ์ เห็นไหมครับ นี่ขอบตามด้านซ้ายก็ตั้งขึ้นชัดเหมือนกัน นี่เลยจะต้องตั้งคมๆ ด้านหลังเป็นยัน5แบบนี้ ผิวจะค่อนข้างขรุขระบรอนซ์องค์นี้นี่มีความหนาอยู่ด้านบน แล้วก็ตัวยันคมชัดไม่เบลอ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดไร่วารี เนื้อสีขาวละเอียด จะมีมวลสารเป็นเม็ดดำๆเล็กๆอยู่ในเนื้อบรอนซ์มีความเก่าจะเริ่มปริเริ่มรานเป็นธรรมชาติ มีขอบปิ้นตามด้านหลังเหมือนด้านหน้า เป็นการกดพิมพ์ อย่างเช่นขอบด้านล่างขวานี่ตั้งเป็นสันแบบนี้เลย มาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง นี่เป็นธรรมชาตินะครับ ขอบตั้งปลิ้นแบบนี้เล็กๆเรียวๆคมๆด้านข้างจะมีเส้นที่เกิดจากบล็อกพิมพ์ เป็นเส้นคมๆเล็กๆ จะต้องจดจำให้ได้ เนื้อค่อนข้างแน่นแต่ไม่เรียบตึงเป็นเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้เลย นี่เห็นไหมครับ นี่จะต้องจดจำนะ มาดูขอบข้างอีกด้านหนึ่งก็มีเส้นเหมือนกันแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นเส้นที่ขึ้นมาชัดมากๆ แต่จะให้เห็นแบบนิดๆลางๆ นี่ถ้ามีไฟก็สามารถช่วยส่องให้ไฟลงมาก็จะเห็นร่องรอยได้ เหลี่ยมมุมตรงนี้ก็สำคัญนะครับ จะต้องจำอันนี้เป็นอยู่ในบล็อกของเขา นี่เป็นขอบด้านล่างก็เหมือนกัน มีเส้นที่เกิดในบล็อกพิมพ์แบบนี้ คลิปนี้จบแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย